This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Eight Minute History.
ความเดิมตอนที่แล้วครับเราพูดถึงราชวงศ์ถังที่ถือว่าเป็นยุคทองของอารยธรรมจีนเป็นยุคที่จีนนั้นยืนหนึ่งบนโลกใบนี้ ส่วนหนึ่งคือนโยบายการเปิดกว้างต่อคนต่างชาติในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดกว้างทางการค้าการเผยแผ่ศาสนาต่างๆการให้คนต่างชาติเข้ามารับราชการรวมถึงราชการทหารในราชสำนักด้วยประวัติศาสตร์แปดนาที episode นี้จะพูดกันต่อถึงอิทธิพลของต่างชาติเข้ามาสู่ราชสำนักฉางอันนำไปสู่จุดพลิกผันของต้าถังจากการกบฏของอันลุซัน แต่ว่าตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะลากยาวนะครับไปถึงยุคที่ชาวยุโรปตะวันตกใช้เส้นทางสายไหมเดินทางเข้ามาสู่ตะวันออกแน่นอนคนคนนั้นไม่ใช่ใครละครับ MarcoPolo ชายชาวเวเนเซียที่ถือว่าเป็นยุคท้ายๆแล้วนะครับของความรุ่งเรืองของเส้นทางสายไหมอันเป็นเส้นทางการค้าโบราณเชื่อมโยงโลกตะวันตกและตะวันออกครับ ราชวงศ์ถังถือกำเนิดมานะครับย้อนไปนิดหนึ่งในปีหกร้อยสิบแปดครับมุมมองประวัติศาสตร์โลกก็เกิดขึ้นหลังจากโรมันล่มสลายไปแล้วประมาณสองร้อยกว่าปีและตรงกันกับช่วงเริ่มต้นของศาสนาอิสลามที่อาระเบียผู้คนจำนวนมากในช่วงเวลาดังกล่าวครับเริ่มต้นเข้านับถือศาสนาอิสลามนับตั้งแต่ยุคแรกก็จะผ่านคอลิฟะมาหลายยุคอันได้แก่ราชิดุนอุมมายาตและอับบาซิยัต ในยุคต้นของคอลิฟะอับบาซิยัตก็เกิดสงครามระหว่างอับบาซิยัตกับต้าถังที่ทาลัสที่บอกว่าอยู่ที่คาซัคสถานลบความบาดหมางกันไปได้แต่บั่นทอนความมั่นคงของต้าถังเยอะพอสมควรครับและนโยบายเปิดกว้างของต้าถังทำให้อันลุซันครับซึ่งเป็นลูกครึ่งชาวเปอร์เซียกับทูเจียทูเจียนี่คือเติร์กนะครับก็คือเติร์กกับเปอร์เซียผสมพันธุ์กันนะครับในแถบเอเชียกลางเข้ามารับราชการในต้าถังและกรุยทางเข้าเฝ้าพระจักรพรรดิเสวียนจงได้ในปี เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ได้รับการโปรดปรานด้วยวาทศิลป์นะครับของเขาซึ่งเป็นคนต่างชาติทำให้ทั้งถังเสวียนจงพระจักรพรรดิและพระชายาหยางกุ้ยเฟยหลงอันลุซันคนนี้มากๆไม่ว่าพระจักรพรรดิจะรับสั่งอะไร เขาเป็นคนต่างชาติก็จริงแต่สามารถพูดคุยภาษาจีนรับมุกได้อย่างชาญฉลาดใช้วาจาหวานหูตลอดเช่น พระเจ้าถังเสียนจงรับสั่งถามเจ้าอนารยชนแซ่อันอยากรู้จังว่าเจ้าพุงใหญ่ๆของเจ้ามันมีอะไรเหรออันลุซันตอบว่าในท้องใหญ่ๆของข้าน้อยก็มีความภักดีต่อพระองค์ไงล่ะ เมื่ออันลุซันพบกับสองพระองค์พร้อมๆกันเขาจะถวายบังคมหยางกุ้ยเฟยก่อน จักรพรรดิถังเสวียนจงรับสั่งถามเจ้าอานารยชนทำไมถวายบังคมกุ้ยเฟยของเราก่อน คำตอบคือในธรรมเนียมของชาวอนารยชนอย่างพวกเราเราให้ความสำคัญกับแม่มากเป็นอันดับหนึ่งจากนั้นจึงเป็นพ่อพะยะค่ะ เอากับมันสินี่คือการขยายอำนาจของอันลุซันในราชสำนักของจีน อันลุซันได้รับการแต่งตั้งเป็นบรรดาศักดิ์เจียตูซื่อเป็นตำแหน่งทหารคุมกำลังระดับสูงนะครับรับผิดชอบสามมณฑลที่อยู่เป็นบริเวณมณฑลเลียบแม่น้ำเหลืองจรดช่วงแม่น้ำเหลืองเหลียวลงใต้ที่เมืองลั่วหยางอันเป็นราชธานีตะวันออกของต้าถัง เมื่ออันลุซันเห็นว่าต้าถังเองอ่อนแอจากการศึกที่พ่ายแพ้ต่อควาลิฟะอับบาซิยาตก็เลยเริ่มต้นก่อการกบฏในปี เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ครับยกทัพต่อเนื่องสังหารปล้นสะดมเผาเมืองที่ผ่านมาทุกทุกเมืองของเขาในการเดินทัพและตั้งตนเองเป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์เอี้ยน พระเจ้าถังเสวียนจงตัดสินใจหนีครับลงไปทางใต้ไปยังเสฉวนเพราะเชื่อว่าโดยภูมิประเทศที่มีภูเขาสูงชันน่าจะเป็นปราการธรรมชาติในการป้องกันพระองค์ได้ดี ระหว่างทางหนีบรรดาองครักษ์และทหารยื่นคำขาดให้พระองค์ประหารหยางก่อจื้อซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของชายาหยางกุ้ยเฟย และก็ตัวพระชายาหยางกุ้ยเฟยในฐานะที่ทำตัวรุ่มร่ามน่ารำคาญต่อการปฏิบัติการอารักขาของฮ่องเต้ระหว่างเสด็จลี้ภัย ทหารองครักษ์ไม่รอราชโองการสังหารหยางก่อจื้อตายคาที่แต่ถังเสวียนจงขอชีวิตหยางกุ้ยเฟยเอาไว้ จนกระทั่งพระองค์เสด็จถึงเสฉวนจึงได้สละราชสมบัติและมอบราชบัลลังก์ให้กับรัชทายาทหรือว่าหลี่เซิงเป็นจักรพรรดิองค์ต่อมามีพระนามว่าพระเจ้าถังสู้จง ส่วนพระองค์เองดำรงพระยศเป็นไท่ซ่างหวังหรือว่าพระชนกไม่ยุ่งเกี่ยวราชกิจอีกต่อไป ไม่เล่ายาวครับ สองปีหลังจากที่อันลุซันสถาปนาตัวเองเป็นจักรพรรดิตัวเขาประสบปัญหาสุขภาพจนกระทั่งตาบอดบุตรชายของเขาที่มีชื่ออันชิงซุยกับขันทีใกล้ตัวสังหารพ่อตัวเองคืออันลุซันในปี เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด อันชิงซุยครองราชราชวงศ์เอี้ยนสืบมา การกบฏยืดเยื้อฝ่ายต้าถังค่อยๆตั้งตัวติดครับและได้รับความช่วยเหลือจากควอลิฟะอับบาซิยาตครับที่รื้อฟื้นความสัมพันธ์ส่งทหารรับจ้างจากอาระเบียเข้ามาช่วยต้าถังควบคู่กับการฟื้นตัวของกองทัพถังเองสามารถกอบกู้สถานการณ์ได้สำเร็จในรัชกาลต่อมาคือถังไต้จงในปี เจ็ดร้อยหกสิบสาม กลับมายึดลั่วหยางและกลับสู่นครฉางอันเบ็ดเสร็จแผ่นดินต้าถังลุกเป็นไฟยาวนานแปดปีคนตายนับสิบล้านคน ลองจินตนาการนะครับว่าสิบล้านคนยุคนี้ก็เยอะแล้วนะครับและสิบล้านคนในยุคศตวรรษที่เจ็ดมันมากขนาดไหนบ้านเรือนชำรุดทรุดโทรม ถึงว่าจากวันนั้นครับราชวงศ์ถังจะครองราชย์สืบมาอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปีถึงปี เก้าร้อยแปด แต่ต้าถังไม่เคยยิ่งใหญ่แบบยุคเริ่มต้นอีกต่อไป หากว่าเราไปที่เมืองซีอานปัจจุบันก็แทบไม่พบอะไรที่มีความเป็นต้าถังอีกแล้วนะครับจะคงเหลือก็คือผังเมืองรูปทรงจัตุรัส ที่ยังคงสมบูรณ์แบบและกำแพงบางส่วนที่แน่นอนถูกบูรณะในสมัยต่อมาโดยเฉพาะยิ่งสมัยหมิงนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับในยุคปัจจุบันแทบจะไม่เหลืออะไรที่เป็นต้าถังที่เคยรุ่งเรืองที่สุดในโลกอีกสักเท่าไหร่แล้วครับ ก่อนที่จะจากไปดูจุดต่อไปในประวัติศาสตร์ของทางสายไหมนะครับฉางอันแห่งนี้ครับเป็นศูนย์กลางอำนาจของพระจักรพรรดิทั้งหมดเจ็ดสิบสามพระองค์ตั้งแต่ยุคฉินจนกระทั่งสิ้นถังรวมทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีด้วยกันแต่ว่ามีหลุมพระศพพระจักรพรรดิเพียงแค่เจ็ดสิบสองหลุมนะครับสาเหตุเพราะว่าพระจักรพรรดิหญิงเพียงพระองค์เดียวของประวัติศาสตร์จีน แม้พระองค์จะทรงครองราชย์ด้วยตัวพระนางเองมีศักดิ์เสมอกับจักรพรรดิชายแต่พระศพของพระนางครับถูกฝังร่วมกันกับพระสวามีพระเจ้าถังเกาจงดังนั้นที่นี่มีหลุมพระศพนะครับเพียงแค่เจ็ดสิบสองหลุมแต่เจ็ดสิบสามพระองค์ หลังจากที่ต้าถังนั้นถูกโค่นล้มโดยจูเวิร์นอันนี้ตัดภาพมาศตวรรษที่สิบนะครับจีนเข้าสู่คลาสสิกไหมนะครับรวมกันเสร็จปั๊บก็แตกแยกนะฮะ เข้ามาสู่ยุคแตกแยกอีกครั้งหนึ่งยุคราชวงศ์ถังเรียกกันว่ายุคห้าจักรวรรดิสิบราชวงศ์อู่ไต้สือกัวกินเวลาทั้งหมดเจ็ดสิบสองปีนะครับก่อนที่จีนจะถูกรวมแผ่นดินอีกครั้งโดยเจ้าขวงอินสถาปนาตนเองเป็นปฐมจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ซ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าซ่งไท่จู่ ในยุคซ่งนี้เองนะครับเราเคยเรียบเรียงในประวัติศาสตร์แปดนาทีใน episode หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ไปแล้วซึ่งช่วงนั้นมีการย้ายเมืองหลวงครับ จากที่เคยอยู่ที่ฉางอันแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองไคเฟิงในมณฑลใกล้กันก็คือมณฑลเหอหนานไม่ไกลจากลั่วหยางแล้วครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองหลวงโบราณสำคัญของจีนน่าสนใจมากนะครับว่าหลังจากถังแล้วไม่มีราชวงศ์ใดอีกเลยที่ตั้งราชธานีที่ฉางอัน ส่วนหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าจูเวินผู้โค่นล้มราชวงศ์ถังนั้นน็อกดาวน์โครงสร้างพระราชวังเดิมนะครับของต้าถังที่ฉางอันสมัยก่อนครับในการสร้างโครงสร้างใดก็ตามจะเป็นโครงสร้างแบบบ้านเรือนไทยนะครับคือน็อกดาวน์โครงสร้างไม้นะครับแล้วก็มีการประดับประดาเช่นเดียวกันครับจูเวิร์นก็น็อกดาวน์เอาโครงสร้างพวกนี้ล่องตามแม่น้ำเหลืองและจากนั้นไปสร้างเมืองที่ลั่วหยางดังนั้นในยุคปัจจุบันนี้เราก็จะพบว่าแทบไม่มีสิ่งปลูกสร้างโบราณของต้าถังหลงเหลืออยู่บางส่วนถูกนำไป knock up ใหม่ที่ลั่วหยางนี่แหละครับ และต่อจากนั้นศูนย์กลางอำนาจในยุคอู่ไต้ซือกัวก็คือลั่วหยางและมิใช่ฉางอันครับก่อนที่จะเดินหน้าไปนะครับแล้วตกลงแล้วเนี่ยฉางอันยังมีบทบาทอยู่หรือไม่นะครับนิดหนึ่งครับ ในสมัยราชวงศ์หมิงอันนี้ถัดมาเลยนะครับ ในศตวรรษที่สิบสี่หมิงไท่จู่จูหยวนจางต้องการสถาปนาราชธานีของหมิงอีกครั้งหนึ่งที่เมืองนี้แหละครับฉางอัน แต่รัชทายาทจูเปียวนะครับซึ่งถูกส่งไปเตรียมการในการสถาปนาฉางอันเป็นเมืองหลวงของต้าหมิงนั้นสิ้นพระชนระหว่างเดินทางและสิ้นพระชนระหว่างที่ตัวท่านเองนั้นไปทำรายงานและพำนักอยู่ที่ฉางอันดังนั้นหมิงไท่จู่จึงมองว่าอันนี้เป็นลางไม่ดีเมืองนี้ไม่น่าจะเป็นมงคลนอกจากนี้ก่อนที่รัชทายาทจูเปียวจะสิ้นพระชนได้มีการทำรายงานว่าคุณภาพน้ำดื่มที่เมืองนี้ไม่ดีเพียงพอที่จะเป็นราชธานีดังนั้นราชธานีของหมิงยุคต้นจึงอยู่ที่เมืองหนานจิงก่อนที่จะย้ายไปที่เมืองเป่ยจิงหรือปักกิ่งจากวันนั้นจวบจนวันนี้แหละครับ สำหรับในยุคซ่งครับเป็นยุคที่ชนเผ่าต่างๆเติบโตแข็งแกร่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะพวกหนุ่ยเจินครับที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนพวกชิตันและพวกสีเซี่ยที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนนะครับคงไม่ได้ไล่เลียงว่าใครรบกับใครอย่างไรนะครับแต่หันมาดูมิติทางสายไหมกันบ้าง การเติบโตของกลุ่มสีเซี่ยนะครับโดยปฐมจักรพรรดิที่มีชื่อว่าหลี่หยวนห้าวบางคนบอกเป็นสีเซี่ยเป็นคนหู ทำไมชื่อฟังแล้วเหมือนชาวฮั่นจังเลยแซ่หลี่ชื่อหยวนห้าวจริงๆไม่ใช่นะครับสกุลเดิมคือทัวปาหยวนห้าวนะครับแต่ว่าตัวเองรู้สึกการที่มีชื่อจีนมันฟังแล้วเท่ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นหลี่หยวนห้าวก็เป็นปฐมจักรพรรดิของพวกซีเซีย อิทธิพลของซีเซียทำให้จีนเองไม่สามารถขยายขันธสีมาตัวเองไปในทิศทางตะวันตกได้ หลักฐานทางโบราณคดีที่บอกว่าซีเซียเข้ามาปักหมุดในพื้นที่ประชิดชายแดนของต้าซ่งก็คือวัดพระใหญ่ที่เมืองจางเย่ครับซึ่งปัจจุบันเป็นเมืองส่วนกลางของมณฑลกานซู่ที่ถูกสร้างขึ้นโดยหลี่หยวนห้าวเป็นอ๋องแห่งซีเซีย ประกอบกับการที่ชาวซ่งเองนะครับถูกรุกรานโดยชาวหูหลายๆชาติพันธุ์ก็เลยทำให้ทางสายไหมนี้ไม่ได้มีชีวิตชีวามากนักในยุคซ่ง ที่สุดครับราชวงศ์ซ่งครึ่งแรกก็คือซ่งเหนือล่มสลายไปจากการรุกรานของชาวหนุ่ยเจินก็คือชาวแมนจูในยุคโน้นทำให้ซ่งเองจำเป็นต้องมีการย้ายเมืองหลวงลงใต้ไปอยู่ที่หางโจว ถัดมาพวกมองโกทางตอนเหนือของกำแพงเมืองจีนขยายอิทธิพลเอาชนะซีเซีย จนสิ้นชาติและสามารถเอาชนะพวกหนุ่ยเจินและครอบครองแผ่นดินจีนตอนบนจนสำเร็จ ในยุคนี้ครับมาดูนิดหนึ่งว่าการขยายอิทธิพล ของมองโกไปทิศทางตะวันตกขนานกับทางสายไหมมีหรือไม่คำตอบแบบนี้ครับเจงกิสข่านถ้าเคยลองฟังดูเจงกิสข่านเนี่ยมีโอรสทั้งหมดสี่องค์ด้วยกันนะครับองค์แรกคือสู้ฉือพระองค์ส่งไปรุกรานทางตอนเหนือก็คือรัสเซียในขณะที่โอรสองค์ที่สองครับ มีชื่อว่าฉาเหอไถ เดินหน้าในการขยายอาณาจักรไปทิศทางตะวันตกก็คือไปแนวขนานกันกับทางสายไหมละครับไปสู่เอเชียกลางไปสู่เมืองใหม่ที่มีอารยธรรมสูงที่มีชื่อว่าซามาเออร์คันก็คือซามาคานซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ที่ประเทศอุซเบกิสถานต่อไปที่คาบสมุทรบอลข่านที่ไกลโพ้นบ้างก็ว่าไปถึงฮังการี น่าสนใจนะครับว่าในช่วงเวลานั้นจักรวรรดิทิเบตนะครับหรือว่าทูเออร์ปานอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ไม่ถูกมองโกรุกรานส่วนหนึ่งเพราะพวกมองโกนั้นเขาทำสัญญาไม่รบกับพวกทิเบตที่เมืองอูเว ส่วนหนึ่งเพราะพวกมองโกนั้นศรัทธาในพุทธศาสนานิกายวัชรยานของพระลามะทิเบต ช่วงนี้ครับอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่ทางสายไหมไม่ค่อยคึกคักเท่าที่ควรก็เพราะว่าสงครามนี่แหละครับจากชาวหูหลากหลายชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นมองโกลเองนะครับหรือชาวเผ่าต่างๆที่สู้รบกันจนกระทั่งเส้นทางสายนี้มีความนิยมทางด้านของการเดินทางเพื่อสัญจรไปมาและค้าขายนั้นน้อยลงไปเรื่อยๆนอกจากนี้ครับถ้าเรามองไปช่วงกรอบเวลาการขยายอำนาจนะครับของเจงกิสข่านในช่วงเวลานั้นพบว่ามันเป็นช่วงที่ยุโรปอยู่ในช่วงของสงครามครูเสดนะครับปี หนึ่งพันเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด กินเวลา หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปีมีสงครามในครูเสดถ้าเป็นสงครามใหญ่ เก้า ครั้งชาวมุสลิมเองยกกำลังรบกับพวกครูเซเดอร์ชาวคริสต์ฝรั่งในทางตะวันตก ซึ่งต่อมาครับ พวกเขาทุกฝ่ายก็จะต้องต่อสู้กับการขยายอิทธิพลของมองโก ทางสายไหมในช่วงนั้นเลยเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่เพราะเกิดสงครามครูเสด ในทางซีกของยุโรประหว่างชาวกองทัพชาวมุสลิมกับทางด้านของชาวคริสต์ที่เป็นครูเซเดอร์ครับอย่างไรก็ตามครับเส้นทางสายไหมยังถือว่าเป็นตำนานที่ชาวยุโรปทุกคนอยากจะมาเยือนเพราะอยากจะเห็นว่าโลกตะวันออกนั้นเป็นอย่างไรโลกตะวันออกในความฝันของพวกเขาก็คืออินเดียและจีนหนึ่งในนั้นครับก็คือกลุ่มของชาวเวนิสก็คือตระกูลโปโลที่เดินทางผ่านทางสายไหมครับเริ่มต้นโดย generation แรกจากนั้นส่งต่อ passion อันนี้ให้กับ generation ลูกและหนึ่งในนั้นบุตรชายของเขามีชื่อว่ามาร์โกก็คือ MarcoPolo MarcoPolo เดินทางตามรอยพ่อของเขาข้ามทางสายไหมเข้าไปสู่จีนการเดินทางของ MarcoPolo เราเคยไล่เลียงไปแล้วนะครับใน episode หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เริ่มต้นจากการเดินเรือ จากเวเนเซียหรือเวนิส ผ่านทางทะเลอาเดรียติกในปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จากนั้นขึ้นบกบริเวณที่ปัจจุบันเป็นประเทศกรีซเข้าสู่เอเชียผ่านคาบสมุทรอานาโตเลียปัจจุบันก็คือพื้นที่เอเชียในตุรกีเข้าสู่เอเชียกลางเข้าสู่ทะเลทรายทักคลามากันเลียบเส้นทางสายไหมขนานกับเมืองตุนขวางเข้าสู่เมืองจางเย่เข้าสู่ตอนเหนือของจีนและไปถึงเมืองคานบาลิก หรือว่าภาษามองโกเรียกว่าหยวนต้าตูคือเมืองหลวงใหญ่ของหยวนที่ปัจจุบันก็คือเมืองปักกิ่งที่เป็นราชธานีของราชวงศ์หยวนในยุคของมองโกก็คือพระเจ้าหยวนซื่อจูกุบไลข่านแล้วครับ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีหลักฐานว่าคนจีนจะเคยเดินทางไปยังปลายสุดทางสายไหมแต่อย่างน้อยที่สุดในทิศทางตรงข้ามครับชาวตะวันตกคือ MarcoPolo เดินทางจากเวนิสเข้าทางสายไหมมาสู่ราชธานีของจีนจนกระทั่งสำเร็จ ในขณะที่ทางฝั่งเอเชียเองซึ่งยุคนั้นตรงกับยุคมองโกนั้นยังไม่เคยมีใครที่จะเดินหน้าเข้าไปถึงพื้นที่ตะวันตกสักเท่าไหร่เลย หลังจาก ยี่สิบสี่ ปีในจีนครับ MarcoPolo เดินทางกลับเวนิสบ้านเกิดแต่ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับตัวเขาเดินทางมาโดยทางเท้าแต่ขากลับเขากลับโดยทางเรือส่วนหนึ่งเพราะวิทยาการการเดินเรือในยุคนั้นดีเพียงพอในการที่จะพาเขากลับโดยไม่จำเป็นต้องเดินเท้าผ่านทางบกต่อไปแล้ว หลังจากการเดินทางกลับของ MarcoPolo ราชวงศ์หยวนครองราชย์สืบมาได้ เก้าสิบเจ็ด ปีครับ ก็ถูกโค่นล้มโดยชาวฮั่นที่นำโดยจูหยวนจางที่ต่อมาตั้งตัวเองเป็นปฐมจักรพรรดิราชวงศ์หมิงมีพระนามว่าหมิงไท่จูรัชศกหงอู่ในปี หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ในขณะที่ยุโรปยุคหลัง MarcoPolo เกิดเหตุการณ์สำคัญสองเหตุการณ์ครับหนึ่งคือโรคระบาดครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด และการที่กองทัพอุสมานียะหรือออตโตมันภายใต้การนำของพระเจ้าเมห์เม็ดที่สอง เอาชนะศึกเหนือไบเซนไทน์ครอบครองเมืองคอนสแตนติโนเปิลได้ในปี หนึ่งพ พันสี่ร้อยห้าสิบสาม และสิ่งนั้นเองครับเป็นการปิดเส้นทางที่ชาวยุโรปจะเดินตามรอย MarcoPolo ไปยังทางสายไหมเข้าสู่โลกตะวันออกได้อีกโดยสนิท เพราะพวกเขาไม่สามารถที่จะเดินทางผ่านพื้นที่ของอุสมานียะหรือว่าออตโตมันได้อีกต่อไป แต่ครับมันกลายเป็นจุดกำเนิดของการเดินทางสำรวจโลก การสำรวจโลกครับมาดูของจีนกันก่อนเลยนะครับ รัชศกยงเล่อแผ่นดินที่สามของต้าหมิงพระเจ้าหมิงไท่จงหรือว่าจูตี้ส่งกองเรือนำโดยเจิ้งเหอไปสำรวจโลกทางตะวันตกเจิ้งเหอเดินทางไปได้ไกลถึงนอร์แรดแอฟริกาในต้นศตวรรษที่สิบห้า ในขณะที่การที่ออตโตมันปิดเส้นทางการค้าทางบก ทำให้ชาวยุโรปต้องเริ่มต้นหาทางครับในการที่จะพัฒนาการเดินเรือจากยุโรปสู่โลกตะวันออก เข้าสู่มหาสมุทรอินเดีย เดินทางสู่แอฟริกาและเดินทางสู่พื้นที่อินเดียและตะวันออกไกล ด้วยพลวัตของโลกทำให้ความสำคัญของทางสายไหมที่เป็นเส้นทางการค้าอันสำคัญระหว่างโลกตะวันตกตะวันออกค่อยๆลดความสำคัญลงไปทีละน้อย ฝรั่งตะวันตกสามารถเดินทางเข้าสู่มหาสมุทรอินเดียได้จากการอ้อมแหลมกูดโฮปจากการค้นพบของนักสำรวจชาวโปรตุเกสบาร์โตโลเมอูดิอาส วาสกูดากามาเดินทางมาถึงอินเดียได้ปักหลักที่เมืองโกอา คณะสงฆ์เยซูอิตเดินทางเผยแผ่วิทยาการทางตะวันตกสู่จีนผ่านมาเก๊าได้ในยุคราชวงศ์หมิง ในขณะที่จีนเองครับ หลังจากที่มองโกลพ่ายแพ้และขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่ที่ทุ่งหญ้าสเตป ในขณะที่จีนเองครับสิ้นสุดยุคมองโกลในสมัยหมิงแล้วเนี่ย ต้าหมิงมีการขยายอาณาเขตของจีนไปสู่ทิศทางตะวันตกที่เขตเจียยู่กวานปัจจุบันก็คือป้อมปราการทางทิศตะวันตกป้อมปราการสุดท้ายของกำแพงเมืองจีน สำหรับตัวเขาแล้วภัยคุกคามทางตะวันตกจบสิ้นลงไปแล้วเพราะพวกเขาต้องหันไปหาภัยคุกคามจากทางตะวันออกเฉียงเหนือนั่นก็คือพวกหนุ่ยเจินหรือว่าแมนจู ดังนั้นความสำคัญของเส้นทางสายไหมไม่จะเป็นทางความมั่นคง ไม่จะเป็นทางด้านการทหารก็ค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆ พลวัตโลกเปลี่ยนไปครับทางสายไหมที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่ลดบทบาทลงไปไม่น้อยอย่างไรก็ตามครับเส้นทางเส้นนี้ถือว่ามีความสำคัญต่ออารยธรรมและประวัติศาสตร์ของโลกทั้งสองซีก ตั้งแต่ฉางอันการสู้ทะเลทรายทักคลามากันเรื่อยไปจนกระทั่งถึงเวเนเซีย โรมนครอมตะชิตะเอเตอร์นา ที่นักประวัติศาสตร์ชื่นชอบที่จะศึกษาทางสายไหมมายาวนานตลอดมาครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.